ฉันก็ไม่ดู ฉันก็ฉันก็ไม่ดูหรอกไลฟ์อ่ะ ฉันก็จะขอรอในกลุ่มอย่างเดียว คือบางดีใจด้วยนะคะ เราวันนี้นะคะ ฟันหกเจ็ดเน้นๆให้เลยนะดีใจกับคนที่ถูกด้วยนะคะแปดงวดติดแล้วยินดีด้วยนะคะ กับคนที่ถูกนะคะ ก็
จะมีการร้องทุกข์
ค่ะ
แจ้งความว่าเราเนี่ยไปโฆษณาชักชวนให้ชาวบ้านประชาชนทั่วไป ไปร่วมเล่นการพนันไปแทงหวย ใต้ดินออนไลน์ไปอะไรที่มันผิดกฎหมายอะนะในคราวที่แล้วนะอันเนี้ยคราวที่แล้วคงจำได้เพราะว่าผมเป็นคนฟังเอง
ค่ะ
ว่าพูดว่าให้ไปแทงที่เว็บไหนหรือเว็บนั้นอ่า
อ่ะเดี๋ยวหนูเนี่ยหนูขออนุญาตเล่าให้ฟังค่ะ
อืม
หนูเนี่ย ไม่เคยทำเลยพี่เท่าที่พี่รู้เลยค่ะ
อืม อืม
แต่ว่ามันมีเพจปลอมเยอะมากที่เอาหน้าหนูไปใช้
เพจปลอม เพจปลอม
ค่ะแล้วหน้าหนูแล้วไม่ใช่เอาหน้าหนูไปใช้แค่ว่าเป็นในนี่นะคะ พี่
อ่า เอาเสียงด้วยเหรอ
ไม่ใช่หน้าแบบฟังค่ะ คือเอาหน้าหนูไปใช้แล้วไปใช้สร้างเป็นเว็บเลยค่ะ เว็บหนึ่งชื่อแปดแปดแปดไอ้นำโชคแปดแปดแปด
อืม อ่า อ่า
เจ้าของเว็บอยู่ที่นางรอง
อ่า
หนูเนี่ย ได้รู้เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย ชุดล่าสุดที่จับหนูก็คือเป็นชุดไซเบอร์ใช่ไหมคะ
อืม อืม อืม
ร่วมกันกับภาคสามจับ
อืมอืม
เสร็จปั๊บเขาเขาก็รู้แหละเขาก็ตรวจดูว่าหนูไม่ได้ทำเขาก็เลยบอกว่า
อืม
แล้วเพจปลอมเนี่ยมันคือยังไงหนู
อืมอืม
คือหนูจะพูดให้ฟัง
ไม่ เดี๋ยวค่อยให้ดูพยานหลักฐานตอนโพสต์
คือหนูอยากคุยกับกับ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ่าเพจ
กับ
เดี๋ยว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 พี่อธิบายให้ฟังในเรื่องของ
ปลอมก็อีกเรื่องหนึ่ง เออ
อ่า
อ่ะอันอันนี้หนูเข้าใจหนูกำลังจะอธิบายว่าทำไมหนูถึงเอาเอาเอาพวกนี้มาปักค่ะ
อืม
แต่คือหนูอยากคุยแบบกับ
ไม่ใช่ไอ้นั้น ไอ้นั้นเราจะใบ้หวย